อ่ะก็สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้นะผมจะมาสอนทำการเซตรีโมท Flysky i หก นะครับ อันนี้เป็นการเซตในรูปแบบของผมนะครับ เซตในวิธีของผมนะ ผมจะใช้วิธีตรงนี้นะ ผมใช้กับเครื่องบินบังคับทุกรุ่นเลยนะครับ ผมจะใช้เหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำการเซตค่ายังไงนะฮะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะแน่นอนครับผมเราจะมาเซตค่าเราต้องเปิดรีโมทนะฮะ ถ้าไม่เปิดเซตไม่ได้นะครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวโมเดลสองนะครับของผม connect อยู่กับโดรนอยู่ ดังนั้นนะครับมันจะทำการเซตค่าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสอนนะผมเข้าฟังก์ชันลับ อ่า หลายคนนะผมรู้แค่ว่ามันมีแค่เอ่อเมนูตั้งค่าแค่นี้นะครับ คือกดตัวโอเคค้างนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูเข้ามานะผมก็จะมีแค่สองอันแค่นี้นะครับ ที่หลายคนรู้จักนะฮะ แต่นะครับผมจะมาสอนเข้าเมนูอีกเมนูนึง อ่า นะครับ ผมรับรองเลยว่าหลายคนยังไม่รู้นะฮะ แต่หลายคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะผมดูกันไปต่อได้นะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตเอ่อตัวรีโมทก่อนนะครับ รีเซ็ตหรือว่าการคืนค่าโรงงานนั่นแหละ คืนค่าเริ่มต้นนะครับ เอาง่ายๆ รีโมทนะครับผมของผมมันทำการตั้งค่าระบบต่างๆใช้กับโดรนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตนะครับผม ให้ระบบมันออกหมดนะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับ รีโมทตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่าผมเคยใช้กับอ่าระบบตีนตะขาบนะฮะ ใครยังไม่ดูกดที่ตัว ไอ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตออกให้หมดเลยนะครับ ก็อีกอย่างมันก็จะดีด้วยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าหลายคนนะผมน่าจะตั้งค่ากันไปมั่วแล้วแหละ เพราะว่าไม่ค่อยรู้ว่ามันเซตยังไงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะตั้งค่ากันมั่วไปเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำเหมือนผมเลยนะครับ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลย รับรองใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการล้างระบบนะครับผม ล้างคืนค่าเริ่มต้นนั่นแหละนะครับ ก็จะเหมือนเราซื้อมาใหม่ๆเลยนะฮะ มาดูกันนะว่าทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมปิดรีโมทไปเลยนะครับ อ่า นะฮะ วิธีนี้ผมคิดว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เมนูนี้นะครับผมมันจะเรียกว่าเมนู Factory นะครับ วิธีนะครับผม เอาคันโยกนะผมข้างซ้ายนะครับผม ชิดฝั่งนี้เลยนะครับผม ก็คือซ้ายสุดล่างสุดนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ซ้ายสุดล่างสุดนะครับ จากนั้นนะครับผมกดรีโมทเปิดขึ้นนะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้มันเข้า อ่า ฟังก์ชันของ Factory นะครับ ก็มาดูนะครับว่าฟังก์ชัน Factory นะฮะ มีอะไรบ้างนะครับผม ก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างอันแรกนะผมก็จะเป็นการเซตค่า stick นะครับ ก็คือเหมือนสมมติว่า stick มันมีปัญหาอะไรเงี้ย เออ เลื่อนขึ้นสุดมันก็ไม่ค่อยสุดอะไรเงี้ย เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับผม ใครมีปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ผมทำคลิปให้ได้นะฮะ ก็เราจะไม่สนใจตรงอื่นนะครับ พอเข้ามาหน้า Factory แล้วนะผมให้กดปุ่มดาวนะผมลงไปให้สุดเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีเมนูนะครับผม Flash Reset นะครับ อ่า ก็จะเป็นการ Reset ROM นะครับผม Reset ROM ของรีโมทนะครับ ก็นะครับผมกดปุ่มโอเคไปเลยครับ ปึ๊บ จากนั้นก็กดโอเคครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับผมก็กดปุ่มดาวนะครับ ให้มันเลื่อนมาตรงเย็นนะครับผม จากนั้นก็กดปุ่ม cancel ค้างนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ตอนนี้รีโมทเรารีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะผมกดตรงนี้นะครับผมกด up ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเขียนว่า restart นะครับผม จากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะครับ ปุ๊บ มันก็จะกลับมาหน้านี้นะครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับผมหน้าตรงที่มันเขียนว่าโดรนนะครับผมมันหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Flysky นะครับผมศูนย์หนึ่งอ่ะนะครับผมเป็นโมเดลหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้คือมันคืนค่าเริ่มต้นแล้วนะครับ มาดูเลยนะครับ การเซตอะไรต่างๆจะไม่มีนะครับ เห็นไหมเหมือนใหม่เลยนะครับ จะใหม่หมดเลยนะครับ อ่า นี่คือการรีเซ็ตนะครับผมในหน้า Factory นะครับ อ่า นะครับผมต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำการสอนเซตเลยแล้วกันนะฮะ ก็หลักๆนะครับผมที่เราจะมาเซตนะครับผมก็จะมีเอ่อการล็อกคันเร่งนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่บินนะครับ เราสับสวิตช์ลงอะไรอย่างนี้นะ แล้วคันเร่งเร่งไม่ได้ อ่า นะครับ อีกอันนึงนะครับ เราสับสวิตช์ลงนะฮะ คือแบบว่ายังไงอะจากปกติเนี่ย อ้าว ยังไม่สับสวิตช์ใช่ไหม คือแบบใหม่ๆเลยนะครับ เวลาเราบินกันแตะแค่นี้มันก็แทบตีลังกาแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนในการเซตแบบนี้นะครับ ก็คือเราสับสวิตช์ลงปุ๊บ เราเอียงลงมาขนาดนี้นะครับ มันก็ยังไม่ตีลังกาอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนสวิตช์นะผมเป็น Channel ห้า Channel หก อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมาบอกไว้ด้วยนะครับว่าใครจะใช้อะไรนะครับ แล้ว volume นะครับ ก็จะใช้เป็นอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมมาสอนตรงนี้เลยนะครับ แต่จริงๆผมควรจะมีเอ่อพวก servo พวกมอเตอร์ พวก speed ทดสอบให้ดูนะ แต่ว่าประเด็นนะครับคือผมเนี่ยทำการแบ่งนะครับผมแบ่งเอาชิ้นส่วนอะไรต่างๆของเครื่องบินที่ผมมีนะครับ ให้คนอื่นไปใช้แล้วนะครับ หรือที่หลายคนนะครับผมรู้จักคือการขายนั่นแหละ เออ ขายของมือสองนะ อะไหล่เครื่องบินนะครับ ส่วนใหญ่นะ ไม่ควรเก็บไว้นานนะครับ ควรจะมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะ ถ้างั้นพังได้นะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่นะ คือถ้าเราเก็บไว้นานๆเนี่ย ผมรับรองเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ พังนะ พูดมากมาเยอะแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเซตกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นนะผมเข้าไปที่เมนูนะครับ หลายคนรู้จักนะครับ กดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตในรูปแบบของผมนะ ก็นะครับผมกดปุ่มดาวครับผมหนึ่งครั้งครับผม มันก็จะเริ่มมาตรงเอ่อลูกกุญแจนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ ต่อไปนะครับผม ผมจะมาทำการดูตรงนี้ก่อนครับ ก็กดดาวมาสามครั้งครับผม อ่า ก็จะตกตรงนี้นะครับผม display นะครับ อ่า กดโอเคเข้าไปครับ ตัวนี้นะผมมันจะแสดงสถานะการทำงานนะครับผม สมมติว่าผมเลื่อนตัวคันเร่งจะเป็น Channel สามนะครับ เลื่อนไปนะครับ เห็นไหม มันก็จะเคลื่อนนะครับ ปกตินะครับ Channel สาม เราจะใช้กับเอ่อตัวใบพัดใช่ไหมอ่า จะใช้กับใบพัดนะครับ ผมเห็นเยอะนะครับ อุบัติเหตุนะครับผมเกิดเยอะมากนะฮะ ก็คือเผลอเอามือไปเร่งคันเร่งนะครับ แล้วเครื่องบินพุ่งไปชนคนอื่นบ้าง พุ่งบินขึ้นไปบ้างโดยไม่ตั้งใจนะครับ ตรงนี้อันตรายนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการสอนแก้ปัญหาตรงนี้นะครับผม มาขั้นตอนแรกนะผม กดดาวลงมาครับผม ลงมาให้สุดเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมกดขึ้นหนึ่งครั้งครับผม เข้ามาที่เมนูตรงนี้นะครับผม เมนูสวิตช์นะครับ จากนั้นกดโอเคหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับผมกดปุ่ม up นะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับผม เราเปลี่ยนจากสวิตช์ A เป็นสวิตช์ D นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็กดปุ่มโอเคอีกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับผมตรงนี้ที่มันเขียนว่าสวิตช์ D นะครับ ให้เรากดปุ่ม down ลงนะครับผมให้เป็นสวิตช์ A นะครับ เราจะสลับกันนะครับ เราจะสลับในการใช้งานนะ มันจะสะดวกกว่านะครับผม ก็ทำการกด cancel ค้างเลยนะครับ เพื่อบันทึกนะครับ อ่า ตอนนี้มันบันทึกแล้วนะครับ จากนั้นนะผมกดลงมาล่างสุดเลยนะครับ สุดแล้วนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งครับ มาที่หน้านี้ครับผม ลองสับสวิตช์ A ขึ้นลงขึ้นลงดูครับ จะเห็นนะครับ ว่าเอ่อตัวหนังสือข้างล่างนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า จากนั้นนะครับผมให้เอาสวิตช์ A ลงนะครับ เอาลงนะ เอาลงนะครับผม เอาลงตามผมนะ จากนั้นนะครับผม ให้กดปุ่ม down หนึ่งครั้งนะครับผม เพื่อเปิดนะครับผมให้เป็น on นะครับ อ่า เป็น on แล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้นะผมก็กด down ลงนะครับผมจนมันเหลือศูนย์นะครับ เปลี่ยนจากห้าสิบเหลือศูนย์นะครับ อ่ะ เหลือศูนย์แล้วนะผมก็กด cancel ค้างครับ จากนั้นนะผมเราไปดูที่หน้าจอเหมือนเดิมครับผมหน้า display นะครับ ก็กดโอเคเข้าไปดูนะครับ ก็ทำการเอาสวิตช์ขึ้นครับ แล้วลองเลื่อนตัวคันเร่งดูครับผม ตอนนี้คันเร่งก็ทำงานปกตินะผมเอาลงสุดมันก็ไปสุด เลื่อนไปเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นสุดก็สุดนะครับ จากนั้นลองเอาสวิตช์ลงครับ พอเอาสวิตช์ลงนะครับ มันก็จะไม่สามารถเร่งได้ อ่า แล้วถ้าเอาขึ้นล่ะ ก็ปกติครับ ก็สามารถบินได้ปกติเลย ต่อไปนะครับผม ผมคิดว่าหลายคนก็จะปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ ปัญหาที่ว่าก็คือนะครับ เวลาที่เราบินอยู่ใช่ไหม บินอยู่บนท้องฟ้า อ่ะ บิน บิน บินกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเวลาบังคับหมุนซ้าย แตะแค่นิดเดียว หมุนขวา แตะนิดเดียว up นิดเดียว down นิดเดียวนะครับ หลายคนเจอปัญหาก็คือ เผลอครับผม หรือว่าบางทีมือสั่นอะไรเงี้ย ไปเยอะอย่างเงี้ย เครื่องบินตีลังกาครับ แล้วคุมเครื่องไม่อยู่ตกนะฮะ เจอกันมาเยอะครับ ก็เดี๋ยวผมมาพาแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้หลายคนเจอปัญหากันนะครับ ก็กดออกจากหน้าจอ display นะครับ จากนั้นนะผมกดลงมาครับผม มาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะผมกดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ก็ลองสับสวิตช์ D ลงนะครับ ลองสับดูครับ ปึ๊บ จะเห็นนะครับ สับขึ้นสับลงดูครับ จะเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนตัวหนังสือจะเปลี่ยนนะเป็น normal กับ sport นะครับ จากนั้นนะครับผม สับสวิตช์ D ลงครับ ให้เปลี่ยนเป็น sport mode นะครับ จากนั้นนะครับผม ตัวนี้ตรง channel หนึ่งนะครับ ก็กดโอเคหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้นะผมเปลี่ยนให้เหลือสักเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับ ผมแนะนำเป็นเจ็ดสิบแล้วกัน อ่ะ จากนั้นนะผมก็กดโอเคหนึ่งครั้ง ก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ พอมาขึ้นตรง channel หนึ่งนะครับ ก็กด up นะครับ ก็จะเป็น channel สองนะครับ จากนั้นก็กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ อ่ะก็เจ็ดสิบแล้วนะครับ ก็กดโอเคไปอีกนะครับ กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก Channel สองนะครับ กดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็น Channel สี่นะครับ ไม่มี Channel สามนะครับ Channel สามจะใช้ในคันเร่งนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ กดนะครับผมโอเคหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับผมเป็น เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ แต่ Channel สี่ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเซตกัน หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำสักประมาณสักเจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ จริงๆ Channel สี่ เวลาใช้งานอย่างเงี้ย เราให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันไม่ค่อยแสดงผลเยอะนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมลองสับสวิตช์ขึ้นครับ พอสับสวิตช์ขึ้น อ้าว เจ็ดสิบ หายไปไหน ไม่ต้องตกใจนะครับ ลองสับลงดูครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็การสับลงนะครับ ค่าจะต้องน้อยกว่าการสับขึ้นนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ ก็คือง่ายๆ ตอนที่เราจะเปลี่ยนตัวเลขอ่ะ เราต้องเอาสวิตช์ลงก่อนนะครับ จากนั้นก็กดเซฟครับ อ่ะ ไปดูที่ display เหมือนเดิมครับ อ่ะ นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูกันนะ เราเอาสวิตช์ขึ้นก่อนนะครับ ดันขึ้นสุด อ่ะ จะเห็นว่า Channel สอง ก็ขึ้นสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราลงสุด Channel สอง ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วลองหมุนซ้าย ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมุนขวาก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยวซ้ายก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยวขวาก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราทำอย่างนี้มันก็ปกติอยู่อย่างนี้นะครับ ก็มันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ทำอะไรมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นเราลองเอาสวิตช์ลงครับ ปั๊บ อ่ะ เอาลงแล้วนะ เราลอง ให้เครื่องบินหมุนซ้าย ปึ๊บ จะเห็นว่าเครื่องบินหมุนไม่สุดนะครับ จะเห็นว่า servo ทำงานไม่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่า เออ stick นะผมเลื่อนมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันหยุดนะ อันนี้คือมันจะมันจะไม่หยุดนะ คือ stick สุดมันถึงจะสุดตรงนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเอาสวิตช์ลงนะครับ ก็เวลาเราบินใช่ไหม เราบินขึ้นปกติเราเอาขึ้นแค่นี้นะครับ แต่ครั้งนี้นะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่า ถึงจะขึ้นได้อะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะทำการต้องโยกเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็มีปัญหาเจอกันเกิดขึ้นอีกนะครับ ก็คือ บินจะชนนะครับ แล้ว หนีไม่ทัน คือบางทีนะครับ ถ้าความเร็วไม่ได้อะไรเงี้ย เลี้ยวซ้ายหนีไม่ทันอะไรเงี้ย เจอปัญหาชนปึ้งพังอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาสองนะครับ สมมติว่ามันจะชนอะไรเงี้ย เราต้องการแบบหลบแบบหลบไปเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็ทำการนะผม เอามือปกติผมจะจับอยู่อย่างนี้ นะครับ หรือบางคนก็จะจับอยู่อย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นหลายคนจับแบบนี้นะครับ วิธีผมก็คือสมมติว่ามันจะชนใช่ไหม เราสมมติว่าเราจะแบบหักซ้ายหนีอะไรอย่างนี้นะครับ ปกติเราก็จะดันลงอย่างนี้ อ่า เพื่อที่จะทำงานเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ปรากฏว่า servo ทำงานไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลบไม่พ้นนะครับ ยังไงก็หลบไม่พ้นนะครับ ให้ทำการนะครับผม เออ เอานิ้วชี้นะครับผมดันสวิตช์ D นะครับผมขึ้นไปสุดปุ๊บ นะครับ servo นะครับ จะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องแทบตีลังกาแหละผมบอกเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับผมจะมาทำการตั้งค่า Channel ห้า กับ Channel หก นะครับ Channel ห้า ผมจะให้เป็นสวิตช์ C แล้วครับ ใช้ในการแบบพับล้ออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Channel หก ก็แล้วแต่จะไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น volume นี้แล้วกันนะครับ เป็น volume A นะครับ อันนี้ volume B นะ มาเข้าหน้านี้ครับผม จากนั้นนะครับผมกดปุ่มโอเคครับ นี่นะครับ Channel ห้า นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ Volume A นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Channel ห้า เป็น Switch C เนาะ ก็เปลี่ยนก็กด up ขึ้นไปเรื่อยครับ จนมันถึง เอส ดับเบิลยู ซี อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคหนึ่งครั้ง มาที่ Channel หก ครับผม ตัวนี้มันเป็น ยู อาร์ บี หรือว่า Volume B นะครับ เราก็กด down นะผมเป็น Volume A นะครับ ก็ทำการกด Save ครับ ก็ไปดูที่ Display เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับ กดโอเคครับ อ่ะ ลองโยก สวิตช์ C ดูครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ ตอนนี้ไว้ตรงกลางนะครับ ตอนนี้มันก็จะหายไปนะครับ ตรง Channel ห้า นะครับ เอาลงสุดนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เอาขึ้นสุดนะครับ ก็จะลงมาอะไรประมาณนี้ อ่า นะครับ แล้ว Volume ล่ะ Volume A นะครับ นี่นะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามันปรับนะครับ ใช้ในการปรับ Channel หก นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ และถ้าสมมุติว่าเราเอารีโมทนะครับผม ไปติดตั้งกับเครื่องบินแล้ว หลายคนก็เจอเหมือนกันนะครับผม สมมติว่าเราเอียงซ้าย แต่ปรากฏว่าเครื่องมันเอียงขวา แก้ยังไงนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้ครับผม จากนั้นนะครับ สมมติว่า Channel หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ Channel หนึ่ง นะครับ Channel สอง Channel สาม แล้วก็ Channel สี่ นะครับ สมมติว่า Channel หนึ่ง นะครับ หรือว่ามันหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย มันหมุนไม่ถูกทาง มันกลับกันนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดโอเค แล้วก็อันแรกเลยนะครับ กดไปปุ๊บ ตอนนี้แบตรีโมทจะหมดแล้วนะฮะ <laughs> จากนั้นนะผม Channel หนึ่ง มันผิดใช่ไหม แล้วก็กด down หนึ่งครั้งครับ เพื่อจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็กด save ปุ๊บนะครับ ปกติ stick นะครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าเลื่อนมาทางนี้ ตรง Channel หนึ่งครับ มันก็จะไปทางนี้นะครับ แล้วลองเลื่อนดู จะเห็นว่ามันกลับกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ การเซตของผมนะ หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ทำไมผมไม่หาชุดไฟมาก่อนนะครับ คือประเด็นตอนนี้ชุดไฟผมสั่งมาเป็นเดือนแล้ว แต่ว่ามันไม่ถึงสักทีนะครับ ผมก็เลยทำการเอามาสอนแบบเซตแบบดิบๆเลยนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องมาเซตแบบไม่รอนะครับ คือผมจะมาทำการสอนนะครับผมอัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะ รีโมท Flysky หก มันมีแค่หก Channel นะครับ ผมจะมาทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้มันใช้ได้ สิบ Channel อ่า ไม่ธรรมดาผมบอกเลยนะครับ แต่ว่า ไอ หก เอ็กซ์ มันมี สิบ Channel อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัปเดตนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ เดี๋ยวกดติดตามรอแล้วกันนะครับ สำหรับใครอยากอัปเดตเหมือนผมนะครับ เปลี่ยนจาก หก Channel ของ ไอ หก นะครับผม เป็น สิบ Channel นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผม รีโมทแบตหมดแล้วนะ บ๊ายบาย ไป